ชาติผู้ซื่อสัตย์ออกมาปราศัยยืนยันประจบประแจงนาย พรรคเพื่อไทย มักจะเล่นเป็นบทผู้น่าสงสารถูกกระทำแต่หารู้ไหมตัวเองคือผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าเพื่อไทยวันนี้ไม่ใช่ผู้ถูกกระทำอีกต่อไปแต่กลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเกมการเมืองยึดอำนาจจากประชาชนพวกเขาจะเล่นบทเหยื่อไปได้อีกนานแค่ไหนถ้าหน้าด้านพอวุฒิใสยเกื้อบอกว่านโยบายรัฐบาลตอบโจทย์ประชาชนค่าไฟลดค่าน้ำมันปราบยาเสพติดดูดีใช่ไหมหกเดือนทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทักษิณพูดอย่างนี้มาพันครั้งคำถามคือ ทำได้จริงสักครั้งไหมหรือแค่ขายฝันอ้างว่าถูกกระทำทางการเมืองได้แล้วนะเต้นพรรคเพื่อไทยวันนี้มีอำนาจอยู่ในมือยังปล่อยให้ความคลุมเครือและการครอบงำเบื้องหลังแล้วก็สร้างคำถามมากมายใครกันแน่ที่ยึดอำนาจประชาชนประชาชนไม่ต้องการดราม่าหรือคำพูดหวานหูอีกต่อไปสิ่งที่พวกเขาต้องการคือคำตอบที่ชัดเจนการคืนอำนาจให้กับประชาชนอย่าหลอกตัวเองว่าคุณเป็นเหยื่อเพราะมันไม่เนียนแล้วเต้นเพื่อนๆคิดยังไงกับเจ้าเต้นคนนี้คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการ saladnao